ประเด็นดราม่าแบนเกาหลียังร้อนแรง เมื่อได้มีการเดือดกันระหว่างคนไทยและคนเกาหลีใต้ โดยคนเกาหลีออกมาบอกว่าตม.ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำดีแล้วที่เข้มงวดกับคนไทย ซึ่งล่าสุดนะครับได้มีชาวเกาหลีทำคลิปถึงกรณีนี้ไว้ในช่อง TikTok ตำหนิการทำงานของตม.เกาหลีว่ามีความผิดพลาด ไม่มีหลักการในการคัดกรองคนทำผิด ซึ่งอาจทำให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีกับไทยได้ นอกจากนี้ชาวเกาหลีท่านนี้ยังรู้สึกไม่สบายใจกับความคิดเห็นของคนเกาหลีที่มีถ้อยคำดูถูกและเหยียดคนไทยรวมไปถึงประเทศไทยด้วย นั่นทำให้เขารู้สึกอับอายมาก คนเกาหลีส่วนมากไม่เคยได้สัมผัสโลกภายนอก ทำให้มองโลกแคบและทำให้ดูถูกชาติอื่น ผมต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากคอมเมนต์แย่ๆของคนเกาหลีอย่างใจจริงครับ ผมหวังว่าไทยกับเกาหลีจะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมกันได้ครับ จากนั้นเขาก็โค้งขอโทษคนไทยทุกคนอย่างสุภาพ
한국인으로서 다시 한 번 더 상처받으신 태국 분들께 사과의 말씀드립니다. 죄송합니다.
โดยหลังจากมีการโพสต์คลิปนี้นะครับ ได้มีชาวไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดย Mr.เผือกได้เรียบเรียงมาให้ได้รับชมกันครับ เราจะมาดูกันที่ความคิดเห็นแรก เราแต่งงงานจดทะเบียนกับสามีคนเกาหลียังลง KETA ไม่ผ่านเลยค่ะ แต่ผีน้อยลงทะเบียนครั้งเดียวแล้วผ่านและผ่านตม.ง่ายมากด้วย โดยได้มีคนมาแสดงความคิดเห็นต่อว่า อันนี้จริงค่ะลงกี่ครั้งก็ไม่ผ่าน เหนื่อยใจมาก เอามาตรฐานอะไรมาวัดก็ไม่รู้ เขาคัดเอาเฉพาะผีน้อยเข้าไปแล้วไล่นักท่องเที่ยวจริงๆ กลับหรือเปล่านะ มันเป็นการรับผีน้อยแบบเนียนๆค่ะ จับกลับก็แค่คนทำงานเกิน 5 ปี สามีเรามาไทยโชว์แค่พาสปอร์ต คนไทยจะไปเกาหลีต้องโชว์แม้กระทั่ง statement ที่มันควรเป็นความลับ เขาต้องการแรงงานต่างด้าวเขาไม่ใช่คนไปเที่ยว อีกท่านบอกว่า คุณน่ารักมากค่ะแต่คุณไม่ต้องขอโทษแทนคนพวกนั้นหรอกค่ะอาจจะเป็นแค่บางคน ซึ่งมีคนมาตอบกลับความคิดเห็นว่า มันมีขบวนการเอาผีน้อยเข้าประเทศ คนกลุ่มนี้จะเตรียมตัวดีกว่าคนไปเที่ยวจริง ๆ อีก มีการตบตาด้วยการท่องเที่ยวในประเทศข้างเคียงหลายประเทศก่อนเข้าเกาหลี ในขณะที่อีกท่านบอกว่า คิดว่าการตรวจของตม.ควรมีมาตรฐานเป็นสากล และที่สำคัญตม.ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ มันไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันเกิดจากความตั้งใจ เพราะถ้าเกิดจากความผิดพลาด มันจะไม่มาถึงขั้นนี้ ถัดมาครับ น้องสาวชวนไปเกาหลี2รอบแล้ว และผมได้ปฏิเสธ ไปทั้งที่น้องสาวจะออกค่าเครื่องบินให้เคยบอกน้องสาวว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อไหร่ค่อยมาชวน ในขณะที่อีกท่านได้แสดงความคิดเห็นว่า ความรู้สึกดีๆมันได้เสียไปแล้ว และสัญญาว่าจะไปเที่ยวไต้หวัน ญี่ปุ่น ฮ่องกง จีน ยกเว้นเกาหลี ท่านต่อมาครับ เรามีเพื่อนที่ตั้งใจไปเที่ยว เขาเป็นพนักงานเอกชน ระดับค่อนข้างสูง มีเอกสารครบถ้วนแต่ติดตม.และโดนตะคอกใส่ เสียความรู้สึกจริงๆค่ะ แต่เข้าใจว่าไม่ใช่ตม.ทุกคนค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ายังมีคนแบบคุณอยู่ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดเหมือนคุณ เรายังคงต้อนรับคนเกาหลีเสมอ แต่เราคงต้องปรับแผนไม่ไปเกาหลี ขอให้พบทางออก ท่านต่อมาครับ เคยไปครั้งหนึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้ว เคยคิดว่าอยากไปอีกแต่ไม่กล้าไป ขนาดตัวเองทำงานแบงก์เงินเดือนเฉียด100,000แต่ไม่กล้าไป ภาษาอังกฤษก็พอพูดได้ แต่ไม่เสี่ยงดีกว่า ในขณะที่ท่านนี้บอกว่า เป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนทุกอย่างต้องใช้เวลา ขอให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีทั้งสองฝ่าย เราคนไทยต้อนรับเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่เป็นไรค่ะ เราแต่เปลี่ยนสถานที่เที่ยวไปญี่ปุ่นก็ได้ เรามาดูความคิดเห็นของคนเกาหลีท่านนี้กันครับ ฉันได้ร่วมมือแก้ไขประเด็นแรงงานผิดกฎหมายมาตั้งแต่ปี 2017 ความจริงคือ รัฐบาลไทยรู้แต่ไม่จัดการแรงงานผิดกฎหมายพวกนี้ จนทำให้เกาหลีต้องออกมาตรฐาน ETA ก่อนเข้าประเทศ ยิ่งกว่านั้น ได้มีปัญหาเรื่องการค้าปืนและยาเสพติดก็มีเพิ่มขึ้นจากแรงงานผิดกฎหมายพวกนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ เราเข้าใจนะคะในส่วนของการตรวจสอบของตม.แต่หวังว่าคนทั้งสองประเทศจะกลับมามีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ซึ่งเจ้าของคลิปได้มีการมาแสดงความคิดเห็นกลับว่า ส่วนตัวผมคิดว่าตม.บางคนมีอคติผมหวังว่าจะมีทางออกที่ดีเร็วๆนี้ครับ ต้องขอโทษแทนคนเกาหลีจากใจจริงอีกครั้งครับ มาต่อกันที่ท่านนี้ครับ ผมอยากให้คนไทยย้อนกลับมามองที่ตัวเรา เขารู้ถึงปัญหาในประเทศเขามาก แต่เขาไม่เคยเอ่ยปากว่าคนไทยเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านนี้บอกว่า เหตุผลว่าทำไมคนเกาหลีมาไทย 22 ล้านคนแต่คนไทยไปเกาหลีแค่ 3.2 ล้านคน เพราะปัจจัยหลายๆ อย่าง โดยเฉพาะคนเกาหลีสันดานไม่ดี ไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งๆที่จ่ายเงินให้ผลักดันวงการบันเทิง ถัดมาครับ ผีน้อยเกาหลีในไทยก็มีเยอะค่ะ มาเปิดร้าน มาเป็น content creator กันเกลื่อน ท่านต่อมาครับ เราจะไปประเทศที่เขารู้สึกดีและต้อนรับเราเท่านั้น ไม่ไปเหยียบหรอกประเทศที่เหยียด และมองชนชาติอื่นต่ำกว่าตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เห็นโพสต์คนเกาหลีว่าถึงไม่มีทหารไทยไปช่วยรบ ประวัติศาสตร์เกาหลีก็ไม่เปลี่ยน เสียใจแทนคุณปู่ คุณตาของหลายคนที่ไปช่วยรบให้เกาหลี แล้วต้องไปตายที่นั่นเลย ต่อมาครับ เดี๋ยวนี้เวลาคนไทยร้อง มันดังออกไปต่างประเทศแล้วนะ ตอนนี้ข่าวนี้ดังถึงญี่ปุ่นแล้ว ไม่กระทบเศรษฐกิจ แต่กระทบภาพลักษณ์ประเทศออย่างมาก ท่านถัดมา ฉันเคยไปเที่ยวเกาหลีใต้ปี 2018 ตอนที่จะกลับมาไทย ตม.ชายมองหางตาแล้ว โยนพาสปอร์ตคืนมาแบบเกือบจะตกจากโต๊ะ พร้อมสายตาเหยียด 100% เรามาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นจากท่านนี้กันครับ ขอบคุณค่ะ คุณน่ารักมาก หวังว่าประเทศของคุณที่พัฒนาแล้ว จิตใจของพวกเขาจะพัฒนาด้วยนะคะ ครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่อง Mr.เผือกได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ